นักชกไทยอดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรายการวันแชมเปี้ยนชิพครับมาเจอกับทางด้านของนักชกคิกบ็อกซิ่งญี่ปุ่นรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นว่าที่นักชกคิกบ็อกซิ่งที่เก่งที่สุดในรุ่นของเขานะครับเอาละครับจะดูจะเป็นยังไงครับนี่เปิดตัวมาครับนี่คือเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ อายุ 26 ปีแล้วนะครับสูง 167 ครับสถิติก็ไม่ธรรมดาครับนี่คืออดีตแชมป์โลก ONE ในรุ่นของคิกบ็อกซิ่งนะครับเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ มาเจอกับด้านของนักชกชาวญี่ปุ่นผู้นี้ครับผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นนักชกญี่ปุ่นรุ่นใหม่ครับนักชกคิกบ็อกซิ่งญี่ปุ่นรุ่นใหม่ เก่งที่สุดณตอนนี้ครับเก่งกว่าทาเครุนะครับที่ยืนข้างๆนี่โนอิริก็มาเป็นพี่เลี้ยงด้วยนะครับแหมพี่เลี้ยงไม่ธรรมดาแล้วครับนี่คือ Yuki Yoza นะครับอายุ 26 เช่นเดียวกันครับสูง 170 นะครับ ประสบการณ์การชกในคิกบ็อกซิ่งนี้ยังไม่มากไม่มายแต่ถือว่าช่วงนี้ฟอร์มกำลังมาแรงครับ Yuki Yoza นี่เป็นสายคาราเต้เคียวคูชินมาก่อนนะครับคว้าแชมป์ของรายการคาราเต้เคียวคูชินมามากมายนักต่อนักนะครับ แล้วก็ผันตัวมาชกคิกบ็อกซิ่งครับ โดยมีทางด้านของทาเครุผู้นี้ครับเป็นผู้ดูแลครับ แล้วก็มีโนอิริมาเป็น เรียกว่าพี่เลี้ยงด้วยนะครับ เอาละครับจังหวะนี้ครับดูว่าจะเป็นพันพลือครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องโค้ชเชทีวีครับ เพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งของรายการวันแชมเปี้ยนชิพครับเคยเป็นแชมป์ลุมพินีครับแชมป์ของ โตโยต้ามวยรอบมาราธอนครับแชมป์ของสภามวยโลกมวยไทยครับ เอาละครับเจอทางด้านของ Yuki Yoza ครับ ทั้งคู่นะครับเจอกันครับวันที่ 29 เดือนกันยายนครับปี 2024 หรือปี 2567 นะครับรายการ K1 World Max 2024 ครับ แล้วก็ Yuki Yoza ผู้นี้ครับได้รับการเรียกว่าเข้ามาชก ONE นะครับ นักชกคนล่าสุดที่ได้เข้ามาชกรายการวันแชมเปี้ยนชิพนะครับผมจังหวะนี้ เอาละครับแข้งซ้ายครับ Yuki Yoza ครับแข้งขวามา ถีบซ้ายครับ Yuki Yoza นี่ลูกถีบนะครับ ลูกถีบแบบจิกปลายเท้าครับทางด้านของยูกินะครับ แข้งซ้ายมาครับเพชรดำจังหวะนี้ แก็บเดินเข้าหาครับยูกิเดินตามติดครับแข้งซ้ายครับยูกิมัดซ้ายมาครับทางด้านของเพชรดำครับ แข้งซ้ายครับยูกิ Yuki Yoza ผู้นี้ดีกรีแชมป์ K1 เมื่อปี 2023 นะครับ แล้วก็เป็นแชมป์ของบิยอนคิกบ็อกซิ่งครับ หลังจากที่เปลี่ยนสายจากคาราเต้เคียวคูชินมาเป็นคิกบ็อกซิ่งนะครับแข้งซ้ายครับเพชรดำครับจังหวะนี้ อย่าเหลาๆแล้วกันครับเหลาๆเดี๋ยวมีล้มยาวทั้งยืนครับ แม่อย่าเหลาๆคืออย่าประมาทครับ นี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยสอแทรกสัพภาษาใต้ครับ ช่องโค้ชเcheirtv ครับแข้งขวาครับ Yuki Yoza โยสะขยับเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายครับ แต่ทางของยูกิ เพชรดำแข้งซ้ายครับหวนมาหนึ่งผางครับจากวันนี้ นี่เพชรดำนี่ใส่กางเกงคิกบ็อกซิ่งมาเลยนะครับแหมเตรียมตัวมาดีครับแข้งซ้ายครับ แต่ทางของยูกิ ถีบซ้ายครับยูกิครับ ยูกินี่จะได้เข้าชกรายการ ONE นะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูฟอร์มล่าสุดเลยครับล่าสุดนี้ก็ เป็นไฟต์นี้แหละครับ นี่คือไฟต์ล่าสุดก่อนที่ยูกิจะเข้าชกในรายการ ONE นะครับ จะชกเมื่อไหร่ตอนไหนนี่มาติดตามกันครับ ดูไฟต์ล่าสุดของเขาก่อนดีกว่าครับ แขบเดินเข้าหาครับยูกิครับแข้งซ้ายครับเตะเจาะขาแข้งซ้ายหวนมาครับเพชรดำจังหวะนี้ ยูกิเดินบทเข้ามาครับ เข้ามาครับมัน1 2 2นี่ล้องไปครับทางของเพชรดำครับแข้งซ้ายครับยูกิ หมัดซ้ายลูกนี้ครับไม่โดนครับลองไปครับแข้งซ้ายครับ เพชรดำจะเข้ามาจังหวะยังไม่ได้ครับ จังหวะนี้ เก็บเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายคืนแข้งซ้ายเตะเจาะขาครับยูกิครับ แข้งซ้ายจะยูกิอีกทีครับ หัวซ้ายผ่านตลอดครับผ่านตลอดไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวครับถีบซ้ายยูกิครับแข้งซ้ายเจาะขาหมัด1 2 3เพชรดำแข้งซ้ายจากยูกิครับแหมเน้นเจาะขาหน้าครับเหมือนจะมีอาการหรือเปล่าครับเพชรดำครับแข้งซ้ายมาเจอเจาะขาจากยูกิครับอ้าวขาเพชรดำเหมือนจะมีอาการพือโชครับกระโดดตีเข่าก่อนครับเพชรดำครับผมจังหวะนี้ ยูกิเดินเข้าหาครับ ไม่ย่อไม่ท้อครับเดินเข้าไปครับจังหวะนี้ ยับไว้ก่อนครับเจาะขาครับยูกิหมัด1 2 3แล้วแข้งซ้ายครับเพชรดำครับ ทีบซ้ายจากยูกิครับผมจังหวะนี้ทีบซ้ายจากยูกิครับโอ้โห ไม่ธรรมดาครับขยับเดินเข้าหาครับ หมัดซ้ายขวาครับทางด้านของเพชรดำครับ แข้งซ้ายมาเจอเจาะขาจากยูกิครับ ยูกิเน้นเจาะยางให้ผ่านพังเลยนะครับเน้นข้นยางครับแหม มาดูครับนี่ทางด้านของทาเครุครับก็มาเป็นพี่เลี้ยงให้นะครับ Yuki Yoza ผู้นี้ครับ นี่คือเพชรดำเพชรยินดีครับแล้วมาดูครับ ring girl ครับ ขอบคุณตากล้องครับตากล้องผู้นี้ถ่าย ring girl ให้เห็นอย่างชัดๆนะครับ แหมมี2สไตล์ให้เลือกเลยทีเดียวครับ ดูแล้วก็รู้สึกมีพลังนะครับมีพลังใจในการใช้ชีวิตและในการทำงานครับผมคุณผู้ชมครับ อย่ามัวแต่มอง ring girl ครับเพลินครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ช่องโค้ชเชทีวีครับนี่คือช่องพามวยไทยโดยสอดแทรกภาษาใต้ครับ หนึ่งเดียวช่องนี้โค้ชเชทีวีครับ แล้วครับ Yuki Yoza เจอกับเพชรดำครับ แหมหน้าตาตอนนี้ดูดีขึ้นนะครับ ก่อนนั้นขอบคุณครับถ่าย ring girl ด้านล่างให้ด้วยนะครับแหมส่งหัวใจครับ ring girl ครับ สู้ตายครับ ring girl นะครับผมจังหวะนี้ครับแหม หลายท่านอาจทักว่าทำไมโค้ชเชทัก ring girl บ่อยดูไม่ดีไม่เป็นไรครับนี่คือช่องโค้ชเชครับนี่คือสไตล์โค้ชเชครับผมจังหวะนี้ มาดูดีกว่าครับทีมซ้ายครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องทาง Facebook อย่าลืมกด Follow ครับช่องทาง YouTube กด Subscribe ครับ Subscribe ก็ใส่ต้มยำครับยับขวายับขวาครับทางด้านของเพชรดำครับเดินเข้าหายูกิแข้งขวาสาดไปก่อนครับ เก็บเดินหาแข้งซ้ายมาซ้ายคืนทันทีครับ ไม่อย่าโดนไฟเดี๋ยวแข้งซ้ายครับหมัด1 2 3แล้วตามด้วยเข่าซ้ายเจอแข้งซ้ายเน้นเจาะขาค้นยางครับ แม่เจาะแต่ขาหน้าอย่างเดียวเลยครับยูกิครับแข้งซ้ายขึ้นสูงครับ ระวังนะครับอย่าลืมหลำกันเลยครับลืมหลำเดี๋ยวหลับลืมครับแข้งซ้ายเจาะขาเจอ1 2ครับ จังหวะนี้ เรียกว่ายูกินี่ใส่หมวกกันน็อกไว้อย่างดีครับแข้งซ้ายเจาะขาครับหมัดซ้ายจากทางของยูกิครับ แข้งซ้ายอีกทีครับ แก็บเดินเข้าหาครับ ออกอาวุธนี่เรียกว่าไม่มีลกๆครับ ต่อให้เดินบทเดินบี้เข้ามาก็ตั้งมั่นอย่างดีครับแข้งซ้ายเจอ1 2ป้องกันไว้ดีครับ ไม่ลกๆก็ไม่พัดพกดังพึงครับไม่ลกๆคือไม่ลนลานครับโยนเข่าซ้ายเจอหมัดฮุกซ้ายคืนครับ ดันออกมาก่อนครับ เข่าซ้ายมาเจอหมัดซ้ายคืนครับหมัด1 2 3เน้นเจาะขาครับทางของยูกิครับ1 2ครับเข่าซ้ายแน่โคนยางเหลาแล้วครับลูกเตะโคนยางครับเหลาแล้วคืออีกแล้วครับโคนยางครับแหม่ เหมือนทางของเพชรดำเวลาก้าวขานี่แม่เหมือนจะมีอาการพลือโชครับ เข่าซ้ายแม่ติดแขนครับหมัดซ้ายฮุกขวาครับเข่าซ้ายครับทางของเพชรดำครับ ยูกิเดินเข้าหาครับผมจังหวะนี้1 2 3ครับเข่าซ้ายเพชรดำครับหมัดฮุกซ้ายเจาะขาจากยูกิโอ้ถึงกับขาสะบัดครับเพชรดำครับเจาะขาจากยูกิครับเข่าซ้ายเพชรดำเข่าเจาะขาจากยูกิครับจังหวะนี้โอ้ แข้งซ้ายมาเจาะขาคืนครับ เน้นแต่ขาขวาของเพชรดำโอ้ ลักษณะการยืนเริ่มจะไม่มั่นคงแล้วครับเพชรดำครับเริ่มจะไม่มั่นคงครับ เอาละครับ footwork ไปก่อนครับเพชรดำครับถอยครับแข้งขวาครับยูกิครับ จังหวะนี้ เพชรดำว่าพลือครับเพชรดำครับ ว่าพลือคือว่าอย่างไร1 2ครับเพชรดำครับจังหวะนี้ ยูกิแขบเดินเข้าหาครับ แข้งซ้ายครับเน้นเจาะขาหน้าครับหมัดซ้ายแข้งซ้ายเพชรดำเจาะขาครับยูกิครับ แม่คิดอะไรไม่ออกเจาะขาครับหมัดซ้ายยูกิ จังหวะนี้ กา ตอนข้างบนนี่ก็โอ้กระโดดเข่าลอยครับหมัดซ้ายก็จะยูกิครับ คือจะมัวระวังล่างไม่กันบนก็ไม่ได้ด้วยนะครับเหลาไม่ได้ครับ เข่าซ้ายครับทางด้านของเพชรดำครับแข้งซ้ายยูกิเอาแล้วครับลงเลยครับโอ้พานพังครับ โอ้ลงเลงเลยครับ อันเมืองนำพอกนำบ้านนำเจ็ดพันพึงมังไหวไหมไหวไหมโซไหวไหมพันนี้ ไอ้ยาเหลือเวลาประมาณ15วินาทีครับเข่าซ้ายครับจอขาคืนครับยูกิครับมัน1 2ครับเข่าซ้ายครับมัดซ้ายแข้งซ้ายจอขา1 2ครับท่านของเพชรดำ จังหวะนี้1 2เพชรดำครับเจอมาซ้ายยูกิแข้งซ้ายสูงจากยูกิแข้งซ้ายจอขาเราแล้วจอขาเราแล้วครับเพชรดำวินินไหวไม่ลงเหลงคลงเคลงครับเพชรดำเหมือนจะเพลียงเสียแล้วครับโอ้หมดยกพอดีครับคุณผู้ชมโอ้ระฆังช่วยเอาไว้ครับ ไอ้ยาลังกาครับไอ้ยาลังกา โอ้ โดนโค่นยางพานเกือบพังครับโดนไปเลยหนึ่งนับครับด้านของเพชรดำครับ จังหวะนี้ ไอ้ยาลังกาครับไอ้ยาลังกา เรามาดู ring girl ครับ โอ้ พอได้รู้สึกสดชื่นแจ่มใสครับ ขอบคุณตากล้องครับ แหมเขามี step ในการโยกตัวด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องโค้ชเชทีวีนะครับ ดูครับจังหวะนี้ครับแข้งซ้ายครับเรายืนไม่ไหวแล้วครับดูครับผางเข้าให้ครับขาขวาครับ อันนี้จังหวะลงมาพอดีนะฮะ นี่ครับนี่โอ้เสี่ยโบ๊ทไปดูด้วยครับ เสี่ยโบ๊ทดูติดขอบเวทีเลยครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับ ไปให้กำลังใจเพชรดำนะครับโอ้ เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับ งานนี้ครับ ยกที่3ครับ ไหวหรือเปล่าครับ ผันพรื้มั่งหนอเบ้า ไหวไหมผันนี้ไหวไหมดูครับยกที่3ครับเข่าซ้ายมาครับเพชรดำครับ1-2ครับเพชรดำเข่าซ้ายเพชรดำจอขาจากยูกิครับ แม่เข่าซ้ายเพชรดำก็คือเพชรดำเวลาออกอาวุธก็ใช้ขาขวาในการยิงเป็นหลักครับยูกิก็เลยวางแผนมาจะเจาะขาขวานั่นแหละครับแข้งซ้ายครับยูกิแข้งซ้ายยูกิครับเข่าซ้ายเพชรดำหมัดอัดลำตัวครับแล้วก็โดดแมน spin back kick ครับเข่าซ้ายมาเจอเตะเจาะขาเตะเจาะขาให้ยางแตกให้ยางรั่วครับโอ้โค่นยางให้พังครับจังหวะนี้เข่าซ้ายเพชรดำครับเข่าซ้ายเพชรดำแทงแหลมเพียบยูกิยังทนได้อยู่ครับยูกิครับแข้งซ้ายก็โอ้เตะเข้าปลายขาครับลงไปนั่งเครงเลยครับ โอ้จังหวะที่ มัวแต่หันหลังอยู่ครับแต่เขาไม่โจมตีด้านหลังนะเขาเตะอ้อมมาทางด้านหน้านะครับ โอ้ลงไปนั่งเครงเลยครับ จังหวะนี้ดูดีกว่าครับ ว่าพันพือครับยังไหวอยู่ไหมครับอัดลำตัวครับเพชรดำนะครับดันออกมาเข่าซ้ายเพชรดำโยนเข้าไว้ เดินเข้าหาครับยูกิเขาแข้งซ้ายครับ แข้งซ้ายครับจังหวะนี้1 2 3ครับเข่าซ้ายเพชรดำครับมา pattern เดิมเลยครับเพชรดำครับ อัปเปอร์คัตซ้ายอัปเปอร์คัตซ้ายครับหมัดซ้ายครับอัปเปอร์คัตขวาโยนเข่าซ้ายครับทางของยูกิ แข้งซ้ายยูกิลำตัวแข้งซ้ายลำตัวยูกิแล้วเจาะขาครับโอ้ไม่ไหวครับลงไปนอนหงายแลวันครับกรรมการโบกมือ bye bye แยกย้ายสลายตัวครับเรียบร้อยหอยเสียบครับโอ้สุดยอดครับนี่คือ Yuki Yoza ครับ หนึ่งในนักกีฬาคนใหม่ที่จะได้เข้าสู่รายการวันแชมเปี้ยนชิพครับ Yuki Yoza ผู้นี้ผู้ที่บอสชาตรีให้ความเห็นว่าประหนึ่งว่าเป็นไมค์ไทสันแห่งวงการคิกบ็อกซิ่งครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือฟอร์มล่าสุดของเขานะครับ ฟอร์มล่าสุดเลยครับจังหวะนี้ก็มาแสดงน้ำใจครับแสดงน้ำใจต่อคู่ชกนะครับ แล้วก็มาชูมืออย่างเป็นทางการครับทางของ Yuki Yoza ครับ ผู้ชนะครับชนะ เทคนิคน็อกเอาท์ทางของเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับในยกที่3ครับ โอ้ ดูอีกครั้งครับภาพช้าครับจังหวะนี้ นี่ครับหันมานะครับผางโอ้เตะเข้าหน้าผากครับ นี่ครับ อ๋อเหลาๆครับ โอ้ผางเข้าให้เลยครับแล้วจังหวะนี้เตะเข้าลำตัวครับแล้วน่าจะจุกครับแล้วเตะขาอีกทีครับแล้วก็ทิ้งตัวเลยครับดูครับเตะเข้าลำตัวครับ แล้วเจาะขาอีกหนึ่งครั้งครับแล้วก็ทิ้งตัวดีกว่านอนหงายแลหวันเลยครับ โอ้ ก็รับถ้วยรางวัลไปครับทางของ Yuki Yoza ครับ ติดตามเขาคนนี้ให้ดีครับเขาคนนี้จะไป แสดงฝีมือในรายการวันแชมเปี้ยนชิพนะครับจะเจอกับใครก็ต้องมาตามดูกันอีกทีครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชทีวีนะครับ เดี๋ยวช่องพากย์มวยไทยโดยสอดแทรกกันแหลงใต้ครับ แหลงแล้วก็แปลให้ฟังด้วยนะครับ ในช่องทางของ Facebook ก็กด Follow กดติดตามครับในช่องทาง YouTube กด Subscribe ครับ นี่ครับพี่เลี้ยงครับมาทั้งทาเครุทั้งโนอิรีนะครับมาเป็นพี่เลี้ยงให้นะครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับ แค่พี่เลี้ยงก็ไม่ธรรมดาแล้วครับคุณผู้ชมครับ มาสองเศร้าน้องเศร้ามาถ่ายรูปด้วยกันน้องเศร้ามาทางน้องสาวมาถ่ายรูปด้วยกันครับ นี่คือช็อตสำคัญครับใครจะปิดก็ปิดไปก่อนครับใครจะปิด วิดีโอก็ปิดไปเลยครับนะฮะผมยังไม่ปิดครับอยู่กันต่อครับอ้าวน้องเข้าไปเสียแล้วครับ แม่ นึกว่าจะถ่ายรูปกับน้องๆครับไม่เป็นไรครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ